จะบอกแล้วทุกคนออกไปอ่ะ
ใช่เหรอ
โดนทิ้งอ่ะ
มาข้างล่างอู้หู
ไม่เอา
ออกมาเร็วเพื่อนยกโทษให้แล้วเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แก อุ้ยไอ้สัตว์โย่อย่าเพิ่งหนีโย่
หนีแล้ว มาแล้วกำลังดูอยู่ว่าจะซื้ออะไรดีเพราะว่าตังค์หมดอะเพื่อนแล้วของมันจะหายไปอะ
เทอร์โมมิเตอร์สักหนึ่งอัน video camera สักหนึ่งอัน
strong flashlight ไหมโอ้ตังค์ไม่พอ
คนอยากจะจกอ่ะวันหลังต้อง
add add
นะ
แบบไปฟาร์มหาตังค์ไว้
ใช่
จริงตังค์ไม่มีมีเกลือเยอะมาก
ด่านนี้ด่านที่น่ากลัวที่สุด
ฟาร์มเฮาส์ขนมปังปะ
ใช่สดใหม่ทุก
อืม
ข้าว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 แต่
ความ
เอาล่ะมาดู quest กันครับผม Optional Objective ผีตัวนี้ชื่อโทมัสโจนโจรอีกแล้วเลย
อ่าฮะ มันมีแต่โจรทั้งนั้นแหละ
มีโจรอีกแล้วว่ะโทมัสเมื่อกี้โรเบิร์ตโจนส์
นี่มันครอบครัวตัวโจรนี่หว่า
ชีวิต
อ้าว strong flashlight ผมหาย
เจนี่เจนี่
มีคนขโมย แอนมาอันเดียวเลย
ข้างล่างอ่ะดิ
นี่ไงอยู่นี่
นี่ต้องต้องต้องจะร้องทำไม
ไหน ร้องดิไม่มีไฟฉายอ่ะ
ตรงนี้เอาไปฉายโยนทิ้งไม่ให้หมดเลย
เอาละได้เวลาปฏิบัติการเออใครจะอุณหภูมิไหม
เอามาแล้ว
ออกมาแล้วใช่ไหมโอเค งั้น spirit box ไว้ทีหลังไปลุยกันเถอะบ้านหลังนี้มีที่มา
อืม
มาจากไหน
เดือนหน้ามา
อ้าวหยิบ
บ้านหลังนี้
หยิบไฟฉายผิด
มันไม่มีเว้ยโยแอดแค่อันเดียว
โอ้ my god
เพื่อนต้องแอด
ไม่รู้ว่ากูมีไฟฉายของกูแล้วอะ
อย่าทิ้งกันนะอยู่ด้วยกันนะ
ไม่เป็นที่เปิดไฟ
โอ้โหโคตรมืด
ครับ
จะมืดอะไรขนาดนี้
ก็ถ้าไม่มีไฟฉายมันก็จะมืดมากบอกเลย
เอาอันนี้มาดิ อี เอ็ม เอฟ มาดิคนหนึ่ง
เออใจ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 แล้วตัวค่าก่อน
ตอนถือ อี เอ็ม เอฟ อยู่ปะ
ถืออยู่
เราเราถือ อี เอ็ม เอส อะ
ฮะจะไปส่งจดหมายที่ไหนนี่
กริป
เดี๋ยวตัดไฮไลท์เดี๋ยวใส่ sound ตบปุกให้
อืม
<laughs>
ไอ้ผีมาตรวจโควิดหน่อยสิเอาตุ๊กตาบูดูด้วยครับ
ไหน ใครมือว่าง
ตาบูดู
ต่อไปได้ด้วยเหรอ
เพื่อน
การ
เปิดวิทยุไหม
อุ้ย
โอ้โหอ่าเปิดให้หล่อน
เขาบอกว่าตุ๊กตาวูดูมันเดินได้เว้ยถ้าปลาหยิบขึ้นมาแล้วปลาไปอ่ะจะเดินได้
จริงดิ
จริงเหรอโฮดูเดินได้อย่างนี้ต้องลองปะ
มือไม่ว่าง
จำได้ว่า
เออจะทิ้งจะ drop ของอ่ะ drop กัน แปะ ปะ
ไหนอะ
ปาไปแล้วอ่ะ
มันต้องปลาใส่อะไรสักอย่างวะ
ปลา
ปลาใส่ผี
ปลาใส่อะไรวะ
ใส่ผี
เปล่า
ปลาใส่เอิญ
ฉันไม่ใช่ผี
ปลา ถ้าเราปลาของผีจะโกรธปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปลาใส่ไอเนี่ยเหรอ ปลาใส่
เจ๊เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันติดพอดีเทปปะไม่เห็นมีอะไรติดเลยเพื่อน
เย็นไหม ยังไม่ติด
ตู้เย็น
ไม่
ยังไม่ติด
ผีไม่ค่อยเปิดแอร์เท่าไหร่
แต่ว่า ผีมันตอบสนองคนเดียวไม่ใช่เหรอเราต้องแยกปะ
ตอน
เราแยกอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนสองกับหนึ่งนายโยไปกับสองไปเป็นคู่ให้
ใช่ เอินอยู่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเว้ยไฟฉายแล้วก็ไปหนึ่งคนเดียว
เราเสียสละให้เพื่อนเราไปเป็นคู่
เป็นการเสียสละที่น่าปลื้มปิติเหลือเกิน
ไปกันเป็นขี้
เนี่ยเดี๋ยวเราไปกับเอิญเอิญไม่มีไฟฉายไง
<laughs> มามาเมื่อกี้ทางไหนยังไม่ได้สำรวจบ้าง
โหคนไม่มีไฟฉายนำ เห็นทางเปล่า
เอาแสงทะลุ
ชั้นสองยังไม่ได้ขึ้นอ่ะเราไปชั้นสองไหม
เอ้ย เมื่อกี้ใครปิดประตู อยู่ไหนกัน
คอนโดกัน
เฮ้ย ไม่เห็น เฮ้ย
อยู่กับที่เลยไม่ได้ออกเดินไปไหน
รอด้วย อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว
เสียงเหนื่อยใครวะ
มาหายใจแล้วต้นคอกูทำไมเนี่ย
มีเสียงเหนื่อยใครวะ
คนมันกลัว
Hello ghost are you here โยเปิดแล้วเสียงไมค์เพื่อนได้ยินป่ะในเกม
Hello, Ghost. Are you here?
Hello Hello
Give us a sign
ไม่มีการตอบรับ
Throw the ball ต้องรอเขามาก่อนนะเพื่อน
นั่นน่ะสิ
เอ้ยเพิ่งรู้โอ้
เฮ้ย
เปิดตรงนี้ได้ด้วย
เปิดได้ด้วยว่ะ
เปิดอะไรคุยอะไรได้อีกบ้างใครมาคงมาแห่ใส่
กูจะได้หัวมึง
ห้องเก็บของเพื่อนจริงๆน่าจะมีแบบ jump scare เนาะ
แค่นี้ก็จะบ้าตายอยู่แล้วยังมี jump scare อีกเหรอ
เอออารมณ์แบบของตกใส่อย่างเงี้ย
ต้องครัวไหม
ลองไปดูไหม
ป่ะป่ะป่ะ Hello Thomas Jones Where are you Where are you
ว่าตัวนี้น่ากลัว
ไฟเขายังไม่ปิดเลยด้วยซ้ำมาเพื่อนปกติมันจะมีตัดไฟ
Hello
เราต้องเปิดไฟไงมันถึงจะปิด
Where are you
เออเรียกบ่อยๆเดี๋ยวเขาจะได้มา
ปิดอาสายดิ
Hmm. Give us a sign Hello
Hello.
Where are you
Where are you?
ไม่มีการตอบเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา มาเอ้ยไม่เขาหลอกอ่ะ
อยู่ไหน
แต่เขาหลอกเขาหลอกเฉย
เขาปิดไฟแล้วเพื่อน
เอาแล้ว รอด้วยไม่มีไฟฉาย
เอาแล้ว
<laughs> รอด้วยไม่มีไฟฉาย
เอิญเหรอเราว่าอู้อ่ะอยู่บนรถเว้ยเพื่อน
กลับก่อน
บ้าไม่ได้อยู่บนรถ
กลับก่อนดีกว่า
อู้อยู่ไหนนะ
ในบ้าน
อ้าว อยู่บ้านเหรอ
อู้อยู่ตรงไหนอะข้างบนเหรอ
เออจะบอกแล้วทุกคนออกไปอ่ะ
ใช่เหรอเขาบอกว่าผีจะตอบสนองต่อคนที่อยู่คนเดียวอู้
<laughs> แปว
แล้วทุกคนออกมาจากนอกบ้านยัง
ออกกันหมดแล้ว
เราอยู่นอกบ้านแล้ว
เอา
<laughs>
เอามาช่วยเลย เอามาช่วยก่อน
เยี่ยม ไม่มีไฟฉายเพื่อน
มีคนออกไป
โอ้โหโดนทิ้งอ่ะ
เอ้ยไฟแช็กมีผลปะวะ
ปะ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 
โดนเดี๋ยวโดนฆ่า
แป๊บนึงนะ
เอาไฟแช็กเลยเอาไฟแช็กไป
ไฟแช็กมีผลไหม
<laughs> โคตรมืดแต่บอกเลย
เร็ว
จะมีผลไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยผีหลอกขึ้นมานะสวยเลย
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
ไม่เราปิดเองไงจะดูไงว่าสว่างแค่ไหนโอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
โถเพื่อนไฟแช็กมาเหมือนฆ่าตัวเองอะแม่งมองไม่เห็นอะไรเลยเปลืองสล็อตด้วย
Where are you
Where are you?
มายังมายัง
มาแล้ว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 อยู่ข้างหน้า
โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้แต่
เขาหลอกอย่างเดียวอ่ะเพื่อน
อืม
เขาหลอกอย่างเดียว
เมื่อกี้ถ่ายติดไหมวะเฮ้ยถ่ายติดอยู่ถ่ายติดอยู่
เขาอยู่ข้างล่างอู้
แสดงว่าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปเอากล้องกันไปเอากล้องกัน
อู้ มาข้างล่างอู้หู
ไม่เอา
อู้อยู่ไหนวะ
<laughs>
เฮ้ยเชี่ย
อู้
อะไร
ไม่เอา
เจอเหรอ
อยู่ข้างล่าง
เอา ไอ้เชี่ยแล้วก่อน
ค่า sanity ก็ยังไม่ได้ต่ำกันเลยเพื่อน
โย่มาส่องไฟหน่อยไม่เห็น
แป๊บนึงนะไป
ไอ้อย่างละมันถ้ามัน
เราเรา
เอ้ย
หลอก
ยังจะต้องเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กดออฟกดออฟ
ถ้ามันหลอก
อุณหภูมิ
กดออฟ
เราให้เหี้ยเลยนะ
มีกดออฟมีกดออฟเอ้ยมันเห็นจากในกล้องนี้ได้เลยอ่ะ
กดออก โอเค
ห้องไหน
กล้องวิดีโอเออ
ใช่เหรอ
กดออกมาแล้ว
เนี่ยเห็นเลยเนี่ยชัดเลย
เอิญปะเราเราจะไปอยู่ที่ผีอยู่หรือเราจะไปหาอู้
ไปหาอูกันแต่ที่แน่
อู้อยู่ไหน
ผีอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนแล้ว
แต่ที่แน่ผีอยู่ข้างล่าง
อู้ผีอยู่ข้างล่าง
เอาก็ผีอยู่ข้างล่างเราก็เลยขึ้นข้างบนไง
<laughs>
อู้ไม่ไม่ได้อยู่ในนี้อ่ะอู้อยู่ตรงข้างบนตรงไหนวะเพื่อนเพื่อนลงมาข้างล่างเร็วเร็วมาเร็วได้กดออกมาเนี่ยหลักฐานชิ้นนึง
แล้ว
ออกมาเร็วเพื่อนยกโทษให้แล้ว
เออเร็วเพื่อนให้ใครแล้วเพื่อน
ไม่เอาโดนหลอกอีกอะเปิดข้างล่างใช่ไหม
มันอยู่ไหนวะอู้อ่ะชั้นแม่งก็มีอยู่
เนี่ยเดินอยู่ชั้นสองเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออ จริงๆอยู่ชั้นสองเนี่ยเฮ้ยเขาล่าเขาล่าเพื่อน
เออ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  ไฟกระพริบไฟกระพริบ
เขาล่า
ปิดกัน
อ้าวเออตู้มันเล็กไป
เราตรงนี้เราตรงนี้
เข้าไม่เข้าไม่ได้
ถ่ายแล้วไม่รู้ว่าเราไม่ออกจากตรงเนี้ยงั้นเดี๋ยวเราโดนแน่
เออ ตัวแม่งใหญ่กว่าตู้
เฮ้ยไปแล้ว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 
โคตรมืด เออนางอ่ะไม่ดุนะแต่นางอ่ะชอบแบบว่าเล่นกับเสียงเว้ย
ใช่
ไม่ชอบเลยอะตัวนี้อะ
นางมาแบบเงาดำๆอ่ะช่วงหลังๆเดี๋ยวนางก็มาเป็นตัวเป็นตน
อยู่ในอูออกมาเถอะ
เอออู
ไม่เอา
้
<laughs>
อู้อยู่ไหนวะ
มันปาแห่ใส่หูทีนึงอ่ะ
เออมันชอบหลอกไงมันแห่อู้แม่งอยู่คนเดียวแล้วแบบอยู่แอบแอบด้วยนะ
อยู่ข้าง
เพื่อนเราว่าอู้อ่ะอยู่นอกบ้านเว้ย
เหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ในบ้าน
แล้วไปทำอะไรวะตรงนั้นอ่ะฮะออกมาเร็ว
ไม่เอา
วาง
ขึ้นไหนกันนะ
วาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่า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 ชิบหายแล้ว
แอบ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 
แอบตรงไหนดีวะอุ้ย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 
โอ้ย
ว่าล่าใครไม่รู้อะ
อุ้ยอุ้ย
ตาย
เอ้ยไหนวะ
ตรงไหนวะ
ออกอ่าอีกแล้วเอ้ากูโดน
โอ้ยเขามาหาอู้
<laughs> กูโดนเอง
โอ้แม่โอ้แม่มีคนตายแล้วอู้หนึ่งศพ
โอ้ออกแล้ว
กูโดนเองไอโออยู่ไหน
ออกมาแล้ว
<laughs>
เนี่ยมีคนเนียนอ่ะเราอ่ะ
เรียนอะไรก็อยู่ควรลงมาแล้วไง
เราอ่ะ หายไป
น้อง
เพิ่มไปก่อน
เฮ้ยได้แค่กดออกอย่างเดียวเองจริงๆหรอ
ใช่แล้วมีขึ้น อี เอ็ม เอฟ เงี้ยแสดงว่า
ภาพวิญญาณ
quest นี้ต้องใช้ อี เอ็ม เอฟ แน่นอน อี เอ็ม เอฟ ใส่ก่อนไม่รู้จะเวลห้าหรือเปล่าแต่ใส่ไปก่อน
นะ
อี เอ็ม เอฟ เวลห้า
เฮ้ยเดี๋ยวให้มันเขียนหนังสือก่อนโย
เอากล้องวิดีโอไปตั้ง
อืม
อ่าเดี๋ยวมีหนังสือ
เออไม่ต้อง
เนี่ยตั้งไปแล้วกล้องวิดีโออ่ะรู้แต่ว่ามีแค่กดออกอย่างเดียวอ่ะ
จริงไม่ต้องจริงไม่ต้องวิดีโอแล้วก็ได้เพราะว่าเรารู้กดออฟแล้ว
มีหนังสือ ก็
อืมหาอีกอันหนึ่งอ่ะแล้วก็สุ่มได้ปะเดี๋ยวตายหมดได้มีตังค์เล่นแล้วนะ
แต่ ใช่
ไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะ
ส่ง
ฟิงก็
คนแบกหนึ่งคนครับใครมีตังค์เยอะก็เข้ามานะฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราทิ้งของที่ผิดพลาดไปเพื่อเราทิ้งไฟฉายโอ้ไม่
อ้าวขณะนี้ผมอยู่โลกวิญญาณ
มี
ผมกำลังเฝ้ามองพวกเขา
ฟักสติ๊ก
กำลังทำอะไรสักอย่าง
อี เอ็ม เอฟ เนี่ยเราเอาไปบ้างยัง
ยังอ่ะเอาไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตอบรับเลยแต่ลองเอาไปด้วยเอาไปด้วย
แต่เทอร์โมมิเตอร์ก็ยังไม่มีการตอบรับ
โอ้ยเจอศพเพื่อน
<laughs>
เนี่ยเราจะทำการพิธีไล่ผีก็อยู่ตรงโต๊ะตรงเนี้ยแหละเพื่อน
ไหนอะ
เรียกให้เขามา
ชายัน
Hello Thomas Jones Thomas Jones can you write something
ยังอ่ะ ยังไม่เปิดเครื่องเลย
อ้าว
แปว
แมว
มันต้องใช้กดเอาอ่ะ
แต่เราคิดว่าผีตัวเนี้ยไม่น่าพูด น่าจะได้แค่เข้ามาหลอกหลอนอะเพราะเขาไม่ค่อยปรากฏเขาแค่แบบร้องเพลงฮัมเดินทำเสียงแห่ใส่หูอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วก็
มัน freezing เลย
เอ้ย freezing freezing มีไอมีไอ
มี freezing ด้วยเหรอ
มีไอเมื่อกี้เห็นไออยู่ คนละไอ
ไอ
ฮัลโหล
จริงปะเนี่ยมีไอปะเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีไอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมีไอจริงใครไม่รู้อะเออเมื่อกี้มีควันลอยควันฟุบนิดนึงอ่ะ
ใช่เหรอ อ๋อ
อ๋อพอดี
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกันตอนตายเนาะ
พอดีง่วง
สามสอง
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา
เอ้ย
มาแล้ว
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์โย่อย่าเพิ่งหนีโย่
หนีแล้ว
จังหวะโคตรไฮไลท์มากเลย <laughs> ผีโผล่โยวิ่ง
กำลังจะ กำลังจะถ่ายรูปไป แล้วแบบกล้องแม่งหมดอะภาพแม่งหมด แม่งไรประโยชน์แหละเควียงทิ้ง
เว้ง ได้ไฮไลท์แล้ว <laughs> ได้ไฮไลท์มาอันหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยใจคอไม่ดีแล้ว
ผีมันอยู่ข้างโยกเมื่อกี้
อยู่ข้างโยแต่มันจะหันไปได้ฆ่าเราอ่ะ
ว่า
จริง
ใช่มันอาจจะเดินไปหาอูก็ได้นะตอนเนี้ยแต่เดี๋ยวขออนุญาต เมื่อกี้มี freezing ใช่ไหมมีกดออฟมี freezing
Freezing ยังไม่ชัวร์แต่ ghost orb แน่นอน
มันจะเหลืออีกอย่างให้วะ
อ่ะ มันจะมี Revenant
เงินยูไล
อะไร ฮันตุคืออะไรวะ
อะไรคือฮันตู่อะเพื่อน
หันตูดเหรอ หันตูดเหรอ
ผีประเภทใหม่อย่างนั้นเหรอ
เออ
ที่หันตูดมันทำอะไรได้วะ
อาหารตั๋วมันเป็นผีที่หายากอือฮึจะสามารถหาได้ในอากาศร้อน
ตูด
เออ อุณหภูมิที่แบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยจะโจมตีตอนที่แบบอากาศหนาวๆอ่ะมันจะออกมาโจมตี
ตูด
Writing ยังไม่เขียน
สิ่งพิเศษของฮันตู่เนี่ยก็คือตอนอุณหภูมิต่ำอ่ะเออมันจะชี้ไปที่ฮันตู่เพราะว่าฮันตู่จะแบบโจมตีตอนอากาศต่ำอากาศเย็น
เออต่อ
แล้วก็ move speed เร็วอืม
ฮะ แล้วไอ้ slower อ่ะ
มันจะเดินเดินช้าในตอนอุณหภูมิอุ่นๆ อุณหภูมิที่อุ่นอาจจะแบบจุดไฟจุดเทียนเปิดไฟอะไรอย่างงี้ปะเราต้องหา
อันเนี้ย
fingerprint มันจะเป็นฮันตู่ถ้าเราได้ fingerprint
ต้องเอาไฟม่วงมาส่อง
อาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งตายเอาปะเข้าไปอีกรอบหา fingerprint กัน
แต่เมื่อกี้ก็น่ากลัวนะเราก็เอาปะ
เราต้องเข้าไปหา fingerprint บ้านแม่งก็มืดมันจะอยู่ตามแถวประตูแถวซอกหลืบ
ดูตรงขอบขอบได้ดูดิเผื่อเผื่อจะมี
หันตูดมากูวิ่งเลยนะกูบอกก่อน
<laughs>
ไม่รู้ว่าโยงวิ่งไปแล้วเมื่อกี้
แถวนี้ไม่มีประตูต้องส่องเอา
ขอบขอบขอบตรงไหนดีอ่ะเพื่อนทำไมมันมืดอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยมี freezing ว่ะ ตรงเนี้ยมีไอขึ้น
Freezing Freezing ชัวร์แล้วหนึ่ง
ทำไมวูอยู่ตรงขอบประตูเลยอ่ะ
ไม่ใช่มีไอขึ้นเราเราขยับเราดูไอ
อ่ะ
มันไม่มี fingerprint
ประตู
เออ
นะหาไม่
ประตู
เออ
เจอ
ประตูประตูหน้าประตูหน้ามีเปล่าประตูหน้า
เอาก่อน
ประตูหน้าไหนวะ
ก็เนี่ยแหละประตูเนี่ยแหละที่ยืนเนี่ยยืนตรงเนี้ยมีไหม
ตัวเรา
อืมไม่มีอ่ะเพื่อน
แล้วด้านหลังอ่ะประตูด้านหลัง
ประตูด้านหลัง
โต
ไม่ด้านหลังประตูของประตูนี้
ขมอน
ไม่หลังประตูคนแรกเริ่มมี freezing
เอาด้านหลังด้านหลังของประตูนี้
ด้านหลังของประตูหน้า
เริ่ม freezing ขึ้น
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอีก
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ในบ้านเหรอไม่มีอะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
มีแต่ผีที่อยู่ในบ้าน
แต่ที่แน่ที่แน่นอนคือมี freezing แหละเรามาเดาเถอะโย
เพราะฉะนั้นเราเอา freezing กับกดออกไปแล้วอ่ะเพื่อนแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเดาอ่ะ
เราจะเอาอะไร
เราเป็นหันตูดได้ปะ
เพื่อเอาหันตูดเราจะเอาเอาอยู่อะไร
หันตูดก็ได้
หันตูดมันเป็น fingerprint แล้วเอาหันตูดนะ
ตูดมีสิทธิ์มีสิทธิ์เพราะว่าเป็นผีแปลกๆที่ไม่เคยเจอพร้อมยัง
อืมพร้อม
พร้อมแหละ
เอาวิญญาณ
มันมี freezing
ผีชนิด
ข้าไปด้วย
แบบเพื่อน
ผีนี้ก็คือยูเร
ดูไร
เฮ้ยอยู่ไร
อะไรวะเนี่ย
แต่น้อยก็ได้ดอลลาร์เยอะกว่าไอ้นั่นนะ
เก้าสิบเจ็ดเสียไปเท่าไหร่เนี่ย